สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นิธิวัฒน์ศรีกาญจนวัฒน์หรือหมอท็อปนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Pharmacogenomics นะฮะหรือการตรวจยีน เพื่อบอกถึงการตอบสนองของยาในแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งเราจะตรวจทั้งหมด เก้า ยีนนะครับ สามารถบอกได้ถึงการตอบสนองของยากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นยาที่เราใช้อยู่นะครับ หรือเป็นยาที่เราอาจจะมีโอกาสได้ใช้ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้โรคภูมิแพ้นะครับ ยาปฏิชีวนะ ยารักษาโรคไขมันนะครับ ยากดภูมินะฮะยาโรคกระเพาะอาหารนะครับ ยานอนหลับ ยาจิตเวชนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังมียาอื่นๆอีกมากมายนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตรวจเพื่อวางแผนนะฮะการใช้ยาหรือมีการใช้ยาหลายรายการอยู่นะครับ ซึ่งการตรวจอันนี้แพทย์จะสามารถ ปรับขนาดยานะฮะหรือเลือกชนิดของยาให้เหมาะสมกับในแต่ละบุคคลได้เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ยานะครับ แล้วก็ลดผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้ยาด้วยนะครับ การตรวจอันนี้ใช้เวลารอผลเพียงหนึ่งเดือนเป็นการตรวจจากเซลล์กระพุ้งแก้มนะครับ ตรวจได้ทุกเพศทุกวัยและตรวจเพียงครั้งเดียวในชีวิตสำหรับใครนะครับที่สนใจการดูแลสุขภาพองค์รวมนะฮะรวมถึงการตรวจ Pharmacogenomics และ Nutrigenomics ที่หมอได้พูดไปทั้งสอง อี พี นี้นะครับ สามารถมาปรึกษาแพทย์ได้ที่ Vital Life ครับ